อืมไม่ได้ฮักมึงเลยนั่นน่ะแต่ก็ต้องจูบ <laughs> ไม่ได้รักเลยนะครับแต่ต้องจูบ ไม่จูบก็ไม่ได้กิน ก็เลยเป็นที่มาของฮักก็จูบไม่ฮักก็จูบ
Yo, yo, here we go. Yo, yo, here we go. Yo, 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 here we go.
มาสวัสดี เอฟ ซี ของ E-FARM LAMPHUN วันนี้เรามาจวนกินข้าวเจ้ากันนะครับวันนี้เมนู เหนื่อย <laughs> กว่าจะได้กินต้องเหนื่อยก่อนนะครับนะฮะ ฮักก็จูบบะฮักก็จูบ แกงตุ้ย หรือว่าแกงจอย นะ แกงหอยนั่นเองนะครับแกงหอยขมครับวันนี้ รักก็จูบไม่รักก็จูบ ฮักก็จูบ ฮักก็จูบแกงหอย <laughs> แกงที่ฟาร์มลำพูนนะครับมาจูบเอ้ยไม่ใช่มาฮากเลือด <laughs> อืมเนอเข้าไปหมอ อ่ะ อืมไม่ได้ฮักมึงเลยนั่นน่ะแต่ก็ต้องจูบ <laughs> ไม่ได้รักเลยนะครับแต่ต้องจูบ ไม่จูบก็ไม่ได้กิน ก็เลยเป็นที่มาของฮักก็จูบไม่ฮักก็จูบ อืม กว่าจะได้กินเหนื่อยมากต้องจูบ อืม แกงหอย ใส่สายบัว ใส่ ตำลึง แล้วก็ ผักละหรือชะอม อืม เหมาะ กินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆมันต้องเน็ตตะตะ ฮักก็จูบบะฮักก็จูบ แกงใส่ข้าวคั่วเหมาะ ถ้าเกิดว่า ใครเพิ่งจีบกันใหม่ๆแล้วมาชวนกินแกงหอย หอยจุ๊บเนี่ยนะเลิกกันทันที เพราะว่ายังอายอยู่ แต่ถ้าไปนานๆแล้วก็แย่งกันกินเลยครับไม่อายกันแล้วครับ ต่างคนต่างกินแล้วไม่สนใจกันละ อืมชะอม เหมาะ วันนี้มีแกงผักฮีด้วย ไม่ต้องกลัวครับอยู่ในฟาร์มไม่มีตังค์ก็อร่อยได้เพราะเรามีเองปลูกเอง ที่ E-FARM LAMPHUN <laughs> มาฮากเลือด <laughs> ฮักกะจูบบะฮักกะจูบแกงหอยขมทางเหนือบนห้องแกงหอยจุ๊บหอยเกล็ดแดงอืมอืมเนอร์เข้าไปเหมาะมันตึงลำแต่แต่
Yo, yo, here we go. Yo.